สวัสดีนะคะจะมารีวิวเบียร์ชินจังพอดีวีนะคะ
นี่ค่ะ
น้าค่ะ ไปกรุงเทพแล้วน้าส่งร้านให้หนูบอกว่าเอาไข่ขี้เกียจกับเบียร์ชินจังแล้วก็มาพอดีน้าซื้อมาม่าเกาหลีมาด้วยนะคะให้กิน วีวีก็อยากจะรีวิวนะคะ
แต่ว่าไปรีวิววันเสาร์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะคะถ้าเกิดวันไหนว่าง
วันนี้ก็วันอังคารนะคะ อันนี้ก็จะมารีวิวอันนี้ก็
อันนี้น่าจะเป็นรีวิวตอนท้ายๆนะคะ
จะมารีวิวอันนี้ก่อนนะคะ แกะกันเลย
อ่ะแล้วกันไก่กันไก่แบบ
ไม่ต้องแกะไม่ต้อง
เอาไม่เอากันไก่ไปเอาอย่าให้อย่า
ไม่จะเอาอ่ะ
อย่าตัด
โอ๊ยกลิ่นหอม หอมหอม
หอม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 
ให้กลิ่นสตรอเบอรี่
มาไม่ได้มาดูด้วยกันนี่
ว้าว
ดูดิให้ทุกคนดูนะ
เดี๋ยว
เป็นซองค่ะซองค่ะ
พี่ฝนให้พี่ทั้งคู่อ่ะ
บาไปเลยเนี่ยฝนไปซื้อข้าว อะไรนะ จะเล่นลายนี้นะคะ มีฮีโร่นี้ฮิโรชิมิซาเอะชินจัง
ฮิโรชิแล้วก็
แล้วคือซองค่ะแล้วก็จะเตรียมเขาบอกว่า
นี่ไงขีด แต่ขีด
อันนี้เขาบอกว่าให้เทน้ำไปตามที่เขาขีดไว้
ขีดมันมีหลายขีดอ่ะ
เท่าไหร่100 m 100 m นะคะ ทุกคนก็จะเห็นขีดสามอันนี้นะคะนี่จะเป็นอันกลาง อันกลางนี่ค่ะ100 m มันมาใหม่ๆเอง แล้ว
แล้วน่าจะคนถือแก้ว
ทำไมถึงวิ ต้องเตรียมจานมาด้วยเพราะวิเห็นยูทูบเขา รีวิวเป็นจังแล้วมันจะฟูออกมาค่ะ มันก็มีน้ำเยี่ยมเห็น
ให้แม่ใส่นี้ด้วย
พอแล้ว อันนี้ก็ได้ใส่100นะคะ แล้วก็
ใส่เนี่ยขอใส่
เปิดซองนี้นี่
เอ๊ะพ่อเขาใส่น้ำถึงเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจ
อะไรอ่ะเขาบอกมีขีดอยู่อ่ะ
เพราะ มันมีขีดหลายขีดอ่ะ
เนี่ยพ่อเป็นมีหนังสือ100ป่ะ100 M
นี่ไง100 ml
ไม่ใช่ เนี่ย100 M
เออ
เดี๋ยวนี้กำลังแกะอยู่นะคะ
เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมขอ
เดี๋ยวอย่าแย่งกันสิ
เดี๋ยวหกเลยให้แกะให้เล่นมือด้วยกันแกะ
เร็ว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 จะฟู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 เร็ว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 
เร็ว
หมดแล้ว ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
ยังไม่มา ยังรอมันฟู มันจะฟูขึ้นมา ลองใส่เข้าไป อะไร เห็นไม่เห็นฟูขึ้นมาเลย
เดี๋ยวไม่แบบช้อนคน
จะฟูแล้วจะฟูแล้วจะฟูแล้ว เอาช้อนเข้ามาคนเลย
เขาให้ใส่เม็ดนะไม่ใช่เหรอมีเม็ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีนะแค่นี้เดียว
มีอย่างเดียวเหรอ
อือฮึ ไม่เห็น
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ต้องคน
เอ๊ะ โอ้ยเจ๋งค่ะ
ไม่เจ๋งเลยไม่เจ๋งเลย
มาแล้ว มาแล้ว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 
น้ำตาลไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ อย่าอย่าอย่ายิง
ตอนนี้ต้องคน
อ่านมาอันนี้ค่ะทีวี มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้
ต้องใส่น้ำแข็งปะ
รอก่อนรอก่อน ลองเลยลองเลย โอ๊ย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 ใส่ใส่
จ้า
ใส่หมดเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา
ต้องคนวะ
นี่ว่าไม่ต้องคนแน่ๆแต่อยากเล่นคน
น้ำแข็งเป็นหลายก้อนเลยเหรอ ก็ไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ฟูขึ้นเลย
ก็พี่แป้งไงพี่แป้งก็ฟูถึงขนาดนี้
เกลียดน่าเกลียด